อ่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานก็ช่างมันไม่เป็นไร เกมมันเริ่มน่าเบื่อแล้วไม่รู้จะทำอะไรแต่ก็นะ ช่องเราเป็นช่องที่ เรียกได้ว่าเป็นช่องรีวิวไปแล้วดังนั้นเรามารีวิวตัวละครกันต่อดีกว่านะครับ ผมก็ไปฟาร์มเรียกว่าฟาร์มไม่ได้ดิเรียกว่า เอ เอฟ เค นะครับ จนในที่สุดก็ได้ละอ่าคุณยายเซโกะนะครับนี่เลย ตัวระดับ Exclusive ได้จาก raid Dandadan นะครับ stat ก็ เอ เอส แล้วก็ นั่นแหละโอเคเราไป Evo กันเลยดีกว่า นี่มาตรงที่ Evo นะครับ แล้วก็เลือกหาตัวคุณยายเซโกะนะครับผม อยู่นี่เลยอ่ะ ก็ของที่ใช้นะครับ ก็จะมีกระบองแล้วก็พวกนี้ครับผม อื่นๆก็ takedown เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็เงิน หมื่นห้าพัน นะครับ ถ้า Evo แล้วเนี่ย สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมี บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ท่าใหม่สองท่า แล้วก็ passive ใหม่อีกหนึ่ง passive ครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันในเกมดีกว่า ก็ Evo เลยอ่ะ นี่ก็ได้มาแล้วครับ กลายเป็นเซโกะ Spirit Medium นะครับผม แล้วก็ได้พวกนี้มา ซึ่งแน่นอนนะครับ เป็นตัวระดับ Exclusive ก็ต้องมีอันนั้นอยู่แล้ว แต่อย่างแรกเอาอยู่นี่ ก็ต้องมี cosmetic อยู่แล้วนะครับ cosmetic ก็แบบนี้เลย yeah แต่ถือว่าเรารีวิวช้ามากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เกมอัปเดตเพิ่มอันนั้นมาละ เพิ่มเป็นโจโจ้ นะครับ ไหนวะ นี่ เป็นอัปเดต หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ไม่รู้เขาจะทศนิยมเยอะไปไหน นี่เพิ่มมาสี่ตัวใหม่ครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวจาก raid เหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละ ไปรีวิวคุณยายในโหมด Infinite กันดีกว่าทุกคน เจอกัน เย้ อ่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ฟาร์มพอคงตัวแล้ว เราขาย ตัวด้านหน้าเราไปวางด้านหลังสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็มาวางยายเซโกะนะครับ ก็สามารถวางได้สามตัวครับ ระยะก็ประมาณนี้เลย อันนี้เป็น trait อ่า ตีเร็วนะครับ สวิปหนึ่ง อ่า นี่เลย ก็เพราะว่านะครับ ยายเซโกะเนี่ย ก็จะตีแล้ว ติดเผาเลยนะครับ ใช่ไหม หรือเปล่า ติดเผาหรือเปล่า อ่า ใช่ เป็นการตีแล้วติดเผาเลยครับ เนื่องจากพอ อีโวแล้วเนี่ย จะได้ passive ที่สองมาครับ เรามาพูดถึง passive แรกกันก่อนดีกว่านะครับ passive แรกเนี่ยก็คือ damage จะบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะครับ ถ้ามีบอสอยู่ในสนาม แต่ถ้าบอสตาย damage ก็จะกลับมาเท่าเดิมนะครับ ก็เป็นตัวที่เอาไว้เหมาะกับการฆ่าบอส หรือไม่ก็เล่นด่านที่มันมีบอสเยอะๆครับ ประมาณนั้นเลย passive ที่สองนะครับ ก็คือทุกๆการโจมตีเนี่ย จะทำให้เป็นการโจมตีติดเผาครับผม ซึ่ง damage ที่จะโดนเผาเนี่ย จะเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ครับผม เหมือนอันนี้ใช่ไหม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตามนั้นเลยครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือ เอส พี เอ จะลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆครั้งที่ศัตรูโดนติดเผานะครับ ก็ อ่า ลดสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็คือตีให้มันติดเผา สามสิบ ตัวครับทุกคน ไอคุณยายเนี่ยก็จะตีเร็วขึ้น อันนี้ไหวหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไหวแหละ เรามา อัปเกรดตัวหลังดีกว่า <laughs> ไม่รู้ไหวหรือเปล่า อ่ะโอเค เรามาตัวนี้กันเหรอ ก็ตอนนี้เท่าไหร่ละ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ก็แสดงว่ามันตีครบ สามสิบ ตัวแล้ว มันก็เลยลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาอัปเกรดกันดีกว่า ขั้นแรกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพิ่ม damage เพิ่มระยะ ขั้นสอง เพิ่ม damage ลดเวลา เพิ่มระยะ เพิ่มท่าใหม่ อ๋อ เรายังไม่ดูท่าแรกกันเลยนี่หว่า ท่าแรกนะครับ ของคุณยายเซโกะ ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปตีขวดใช้ไม้เบสบอล ทุบๆๆๆๆนะครับ ก็ประมาณนั้นเลย ต่อมานะครับ ท่า Burning Swing ครับผม เป็นการเพิ่ม damage ลดเวลา เพิ่มระยะครับ อ่ะ นี่ วงก็จะเท่าเดิมด้วย ไม่ได้สังเกตเห็น เดี๋ยวขอดูหน่อย อ่า ชึบ ชึบ เอาวงใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็อัปเกรดต่อไปนะครับ เพิ่ม damage เพิ่มระยะครับผม อ๋อ ลืมอีกแล้ว โอเค รูปแบบการโจมตีของท่านี้ครับ ก็เหมือนจะเป็น <laughs> เป็นการเคลือบฮาคินะครับ ดาบเนี่ยจะมีแบบแดงๆดำๆนะครับ แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ดาบ อ่า ไม้เบสบอลนะครับ แล้วก็ทุบทีหนึ่งปะ แล้วก็ติดไฟเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับ เพิ่ม damage เพิ่มระยะนิดหน่อย ต่อมานะครับ ได้ท่าใหม่แล้วนะครับ เพิ่ม damage เพิ่มเวลานิดหน่อย เพิ่มระยะ แล้วก็เพิ่มท่าใหม่นะครับ Talisman Barrier แล้วก็คือ Barrier ยันนะครับ เป็นในเรื่องครับ ที่ใช้ยันกักขังไอ้ยายเทอร์โบไว้ อ่ะ นี่ ท่าก็จะเป็นการ โอ้ นี่ท่าใหม่โคตรเท่ เป็นการวาดวง วงแหวนเป็นยันไว้ที่พื้นนะครับ แล้วก็นั่นแหละทำ damage อีกสักรอบหนึ่ง อ่ะ ตามนี้เลย นี่แล้วก็ติดเผาเลยครับ ประมาณหลายทิศเลย ต่อมานะครับ เพิ่ม damage ลดเวลา เพิ่มระยะ โอ้ย มือ มือเลือ มือรัวไปหน่อยทุกคนแป๊บนึง เมื่อกี้ขั้นไหนนะ อ่า อันนี้นะครับ ขั้นหก ประมาณนี้เลย ขั้นเจ็ด ประมาณนี้ โอเค ต่อมานะครับ เพิ่ม damage ลดเวลา เพิ่มระยะ แล้วก็เพิ่มท่าใหม่นะครับ Enchant Barrier แล้วก็คือน่าจะท่าเดิมนะครับ แต่เป็นการ Enchant ให้มันสวยขึ้นนะครับ ก็นี่วงจะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ โอ้ ตามภาพเลย เป็นการทำให้วงสวยขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้นจริงนะครับ นี่เลย เป็นการวาดวงแหวนที่พื้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนแบบ แบบนี้ครับ เออ นั่นแหละ ส่วนขั้นต่อไปก็ไม่มีอะไรมากครับ เพิ่ม damage เพิ่มระยะ เพิ่ม damage ลดเวลา เพิ่มระยะ ก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าตีเร็วไหมก็ตีเร็วใช้ได้นะครับ ไอ้ passive นี้ลดเวลาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ถ้าได้เป็นพวก Blitz หรืออะไรพวกนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามวิ อ่า สามจุดเจ็ด วิอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็สาม แต่ สาม Z ได้ไม่ใช่ Z บวก ก็นั่นแหละ เออ ดี พี เอส ก็ตัวนี้ตอนนี้ครับ ก็ตัวหนึ่งอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ส่วนเงินที่ใช้ในการอัพตันก็ หมื่นแปดคูณสี่ครับผม ประมาณนั้น ก็ เจ็ดหมื่นสาม เจ็ดหมื่นสอง มั้ง น่าจะประมาณนั้นแหละ ก็ไม่มีแล้วละ เกมมันเริ่มเริ่มดูน่าเบื่ออะไรยังไงก็ไม่รู้อะ มันเหมือนว่าเป็นปลงมาครับ รอเกม Anime Adventure กลับมาก็นั่นแหละ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากละ